วันนี้นะคะ เราไม่อนุญาตให้คุณพาไปงาน Taste Wine ที่กะตะของบริษัท แอมโบส นะคะ ก็เลยชวนเขาไปเที่ยวทะเลกันค่ะ ตอนนี้คุณพาก็กำลังซื้อเสบียงอยู่นะคะ ฮะ อะไรก็ได้ค่ะ เอาเอาเอา อันนี้มาเที่ยวที่ไหนคะ
หาดลายัน
หาดลายัน ไม่ไปงาน Taste Wine แล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอเค นี่นะคะ มีเสบียงด้วยนะ นี่
ไม่หิว ไม่หิว
ไม่หิว ไม่หิว
ไม่หิว
เยอะเลย
ไม่หิว ไม่หิว
ไม่หิว ไม่หิว ซื้อมาซะเยอะเลย อีกคนนี้นั่งดูวิวฟินเฟอร์ อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะคะ หน้าจะดำไปนิดนึง <coughs>